เกมเริ่มเป็นผู้มาเยือนบุกจากขวาไปซ้ายฝ่าย ปูโตสวางมาบอดินโฉบมาแล้วงัดลูกนี้โล่งๆโล่งๆแล้วเข้าครับถ้าไม่ล้ำหน้าก็ 1-0 ที่ การท่าเรือขึ้นนำแล้วครับ ตรงนี้เจอกับสันติภาพ ตีวงหาตัวเติม ตักมาเสาแรกเปลี่ยนทางแล้วจอของทางดุมบูย่าโอ้โหโมต้าเปลี่ยนทางก่อนนะครับ ปล่อยให้การท่าเรือเล่นบอลง่ายตรงนี้มาอีกแล้วครับเทวินทะลุมาเสาสองรอแล้วเสาสองรอแล้วก็ 3-0 เริ่มโดยดุมบูย่าโอ้โห
ไม่ถึง50วินาทีครับ
เควินเลือกมาเสาแรกเปลี่ยนทางโอ้โห 4-0 ครับโดยทางโนโบรุโอ้โหลูกนี้เฉียบขาดมากครับ
โอ้โห
ฝั่งของสิงห์เชียงราย ไปแย่งตรงนี้เสียวไม่ฟาวด้วยอาตวีไหลมาให้จอดจอก็ 5-0 แล้วโดยทางพีรดล ฉ่ำรัศมีแล้วครับ พอย้อยเข้ามากลางนี่โขกนี้ก็เคลียร์ได้ครับโอ้โหวิกเตอร์ยังไม่พ้นนะครับได้ใหม่ธนวัฒน์ยัดเข้ามาแล้วตีไข่แตกได้ของทางสิงห์เชียงรายนะครับโอ้โหดูว่าเป็นปิยพล แล้วก็จบเกมเป็นว่าการท่าเรือทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ